Stay young 우린 부서질 거야.
สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW วันนี้เราจะมา Reaction อัลบั้ม Repackage ของวงนี้เลยเธอ AB6IX กับเพลงโปรโมท Stay Young
มีความรู้สึกว่า feel แตกต่างจากครั้งที่แล้วที่ comeback มากเลย อย่างเพลงที่แล้วที่ comeback เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่โชว์ความเป็น performance มากๆ
ใครที่ฟังเพลงนั้นก็รู้ว่าจังหวะดนตรี จังหวะการตีกลองและชุดเชิ้ตหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นแบบว่าโชว์ stage โชว์ performance ก็คือ stage นี้ไฟลุกไฟร้อนมากเธอ ครั้งนี้ก็ได้กลับมากับเพลง Stay Young บอกเลยว่าฉันได้ฟัง teaser ไปก็คือแบบความเพราะของดนตรีอะเธอ
การ comeback รอบนี้เป็นการ comeback แบบว่า
วุบเปลี่ยนรูปแบบจากครั้งที่แล้วมาก
แต่ครั้งนี้จังหวะเพลงมีความฟังสบายๆมากขึ้น จังหวะก็มีความสุขๆเล็กน้อย
อันนี้คือ feel ความรู้สึกที่ได้รับจากการฟัง teaser และอยากจะบอกว่าภาพเดี่ยว teaser แต่ละคนที่ใส่ชุดสีขาวอะ
เธอจะบอกว่าหล่อมาก มันเป็น feel แบบ autumn มาก ใส่เสื้อกันหนาวสีขาวเดี๋ยวเรียงให้ดูดีทุกคนเลยเธอ
ดูสิเธอพี่อุงแดวีอูจินดงฮยอนดีมาก คือแบบ complete look สีขาวคือก้าวใจฉันมากใจฉันสั่นกึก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 เพราะฉะนั้นเรามาดู MV เพลง Stay Young ของ AB6IX กันดีกว่าเธอเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเปิดมาด้วยปะโอ้ปั่นจักรยานเข้าสวนสนุกเหรอ ดูดิเห็นปะจังหวะมันตึงตึงตึงคือมันมีความแบบ ฟังสบายสโอ้จะบอกฟังแบบความสบายสบายแล้วก็มีความเป็นแบบคริสต์มาสคริสต์มาสไหม เสียงแรปพี่อูจินคือดีมาก โอ้ยน้องหวีน่ารัก คือเสน่ห์อะ รักพี่อูจินคือเสน่ห์ เสียงคือดิบได้ใจหนูมาก ชอบแบบจังหวะเครื่องสีอะ ดีดี หล่อมาก ดีจังหวะมันมีความแบบสนุกนะตอนแรกดู teaser นึกว่าจะแบบแนวแบบสบายสบายกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอุ๊ยจังหวะมีแบบ จำนองที่แบบว่าเต้นตามได้ยกตามได้ดูดีเลิศ กับความหล่อน้องหวีน่ารักพี่อูจินเท่มาก ต้องหนาวมากแน่เลยอ่ะ
길을 걷는 사람들은 먼지처럼 바쁘게 움직이죠. 겉으로는 웃고들이지만 사실은 두려운 거야. 억지 밟으려 피지도 않은 것, 내 묻지 않은 맘에 상처 하나 주는 것 대수롭게 생각지 않지
ดงยอนยิ่งโตยิ่งหล่อ ดีมาก
법 적어도 소신을 지키며 살겠다 굳은 집념 멋대로 바꾸려 하지마 여태껏 내게 닦아온 길 매일 같은 시간에 살고 있게.
ชอบท่อนเนี้ย Stay Young คือแบบเสียงขึ้นสูงแล้วแบบค่อยๆลงมา ดี โอ้ย เสียงสูงคือดีมาก นะ เหมือนเครื่องสีมันแบบเป็นออเดิร์ฟมาก่อนที่จะเข้าแบบท่อนหลักอะแล้วก็นี่มันตึงตึงตึงเออมันดูแบบว่าผสมผสานได้ดีมาก โอ้ยดงยอนน่ารักอ่ะ เห็นชุดขาวยังชุดขาวจะบอกโอ้ จังหวะเมื่อกี้คือเปลี่ยนมากอะ ตกใจเบาๆ
오랜만에 나침방으로.
จังหวะมันมีขึ้นลงขึ้นลงแบบว่าให้คนรู้สึกแบบสนุกด้วยอ่ะดี เนี่ยเสื้อขาวคือดีมากชุดเสื้อขาวเนี้ยหล่อมาก โอ้ยน่ารัก น่ารัก ทุกคนเพลงดีอีกแล้วเป็นการเปลี่ยนลุคไปอีก feel หนึ่งของ AB6IX เลยนะเพราะมีความรู้สึกว่าเนื้อเพลงจังหวะเพลงอ่ะมันมีความละมุนและมันเพราะมากอันนี้คือยังไม่รู้ความหมายแต่รู้สึกว่าแค่ฟังก็ healing จิตใจเรามากอ่ะ
อันนี้หรือเราคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราแค่ฟังจังหวะดนตรีแล้วก็ทำนอง
แล้วพอผสมผสานกันอะรู้สึกว่าจังหวะมันมีความที่ healing ข้างในเรา
อันนี้เป็นการฟังครั้งแรกก็เลยไม่รู้ความหมายเพลงแต่คิดว่าหลังจบคลิปนี้ไปก็จะไปดูเวอร์ชั่นแปลซับแน่นอนว่าความหมายของเพลงเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าแค่นี้ก็กินใจเพราะอยู่แล้วเธอแล้วด้วยความที่น้องๆแต่ละคนมีความสามารถมากอูจินนี่คือท่อนแรปคือแบบกินขาดฟังอูจินท่อนแรปคือแบบ
เธอมันเป็นแรปที่หนักแต่ก็เคลิ้มมากโอ้ยพ่อคุณหล่อแบบบาดใจมาก
แล้วก็ดงฮยอนลูกยิ่งโตยิ่งหล่อก้าวใจแม่ที่ใส่ชุดเสื้อกันหนาวถักสีขาว
อุ้ยมันดีมากเธอน้องหล่อมาก
เดวีคือบอกเลยว่าน่ารักเธอน่ารักยังไงน่ารักอย่างนั้นพี่อูคือเสียงแบบ ขึ้นสูงแล้วแบบ
โอ้ยกินขาดเธอ
เพราะฉะนั้นฝากเพลงใหม่ของ AB6IX กับเพลง Stay Young ด้วยคือเพลงเพราะมาก
มากแบบกอไก่ล้านตัวคือเพราะจริง
ฝากน้องๆ AB6IX ด้วยนะเธอสวัสดีขอบทุกคนมากค่ะที่ติดตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้า Reaction วงไหนลืมติดตามนะเธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
우리 모두 낯선 길을 가.